สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช่อง Kate Channel นะคะ ตอนนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญนะคะเป็นนีออนนั่นเองนะคะ คือวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นทิชชู่ลากแก้วเสี่ยงดวงนะคะ
ว้าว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 มี่อะไรบ้างดูสิคะเนี่ย
นี อันนี้เป็นเกมใน TikTok นะคะ
อ๋อมีแป้งมีน้ำผึ้ง
มีเงิน500
มี 1,000 บาท
มีกะปิ มีน้ำ
ว้าว
พอหรือยังนีออน
เดี๋ยวเราเป่ายิงฉุบกันก่อนเลย
ใครชนะได้เริ่มก่อน ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ นีออนได้เริ่มก่อน
นี่ออนจะไหวไหมลูก
ไหวค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยนะคะดึงทิชชู่นะคะ
นีออนพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
โอเคนะคะ แต่ว่าการเล่นของเรานะคะจับเวลา 20 วินาทีนะคะ
พี่เคสตั้งเลยค่ะ
นี่นะคะ
ตั้งเลยค่ะเมื่อกี้ใคร
พร้อม
คนแรก
หนู
หนูใช่ไหมนีออนใช่ไหมลูก
ค่ะ
พี่เคสพร้อมนะคะพร้อมหันมาค่ะจับเวลานะคะ
มาพร้อมนะคะ 1 2 3
เอาเลยค่ะลุยนีออนเร็ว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 
7 6 5
เฮ้ยอย่าเร่งอย่าเร่งนีออนบอกไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเฮ้ยเฮ้ยน้ำมีการกระเพื่อมเฮ้ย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 
ไม่เอา
กี่นาทีแล้ว
3 2 1หมดเวลา
ได้อะไรได้อะไรเว้
มีน้ำค่ะ
ยได้ของดีนะคะชิมเลยค่ะชิมได้เลยเฮ้ยพี่เคท
นี่
รอดจากกะปิไปนะคะนี่ <laughs> นี่นะคะกะปิอยู่ก่อนนะคะเห็นไหมไม่ถึงนะคะ ได้น้ำไปนะคะต่อไปพี่เค
ตามพี่เคทแล้วนะคะ
ท โอเคนะคะต่อไปถึงข้าวพี่เคทแล้วนะคะนีออนจับเวลา20 วินาทีนะคะ
เริ่มนะหนึ่งสองสาม
เริ่มเลยเร็ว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 พี่เคท พี่เคทจะได้อะไรเฮ้ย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  เฮ้ยสรุปได้ไหม
ได้เหมือนกัน
เฮ้ยได้น้ำนะคะแต่ว่าพี่เคททิชชู่ขาดตรงนี้พอดีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเพราะรีบนะคะ
โอ้ย โชคดีมากๆเลยเราจะตัดสินกันอีก
รอบที่2นะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
โอเค
ค่ะ
ต่อไปนะคะครั้งนี้นะคะเราจะให้
พี่เค
พี่เคเป็นคนเล่นก่อนนะคะให้นีออนจับเวลานะคะพี่เคพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
รอบนี้คือรอบตัดสินนะคะว้าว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 
สองสาม
เริ่ม พี่เคจะโดนตรงไหน จะได้แบงค์พันไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้500 เย้
เย้
ต้องดีใจ
โชคดีมากๆเลยนะคะเวลาเหลือไหมลูก
เหลือประมาณ2-3 วิ
ว้าวพี่เคทได้แบงค์500ไปนะคะ
เย้ต่อไปตาเนียวแล้วนะคะ
มาเลยค่ะพี่เคทจับเวลาเลยค่ะ เกมสุดท้ายนะคะต่อไปนีออนนะคะพี่เคทจับเวลาเลยค่ะ
พร้อมนะคะ
20 วินะคะ
1 2 3
โอ้ยโอ้ยไปอย่างไวไปอย่างไว
ไม่ เอากระปุกนะ
กะปิไหมกะปิ กะปิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
การหายใจการหายใจ
โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะได้ 1,000 นะคะ
สรุปนะคะก็ไม่มีใครโดนทำโทษนะคะโชคดีไปนะคะ
เฮ้ยไม่สะใจแม่เลยอ่ะ
เก่ง
เดี๋ยวถ้าวันไหนพ่อเก๋มาเดี๋ยวเราจะให้พ่อเก๋ลองเล่นนะคะแล้วเราจะเอาของรางวัลแค่หนึ่งอย่างนะคะแล้วนอกนั้นก็เป็นของทำโทษโอเคตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kate Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ไปกินน้ำต่อ ชน เอ้ยชนชนเร็วเร็วเร็วนี่ อันนี้คือน้ำโซดาเลมอนนะคะ